สวัสดีค่ะเพื่อนๆวันนี้เราจะมาทำหัวข้อ Pick a Card กันนะคะ ในหัวข้อที่ว่าเขาคิดถึงคุณไหมนะคะ แล้วเขาจะทำยังไงต่อไปเนาะ โอเคนะคะเดี๋ยวจะมี card สามใบนะคะ เป็นตัวแทนไพ่สามกล่องให้เพื่อนเลือกนะคะ กองที่หนึ่งกองที่สองกองที่สามนะคะ เพื่อนๆเลือกใบที่ดึงดูดสายตาดึงดูดหัวใจที่สุดเนาะชอบใบไหนนะคะ เลือกใบนั้นนะคะ แล้วก็ คอมเมนต์สร้างสรรค์เป็นกำลังใจให้กันและกันนะคะ กดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้แม่หมอหน่อยนะนะคะ แล้วก็รับเอาแต่พลังงานดีๆไปนะคะ สิ่งไหนไม่ดีไม่ต้องรับนะคะ เริ่มเลยนะคะ กับเพื่อนๆที่เลือกกองที่หนึ่งนะคะ Abundance นะคะ กองนี้นะ มาดูว่าเขาคิดถึงคุณไหมนะคะ ก่อนอื่นเรามาดู energy ของเพื่อนๆก่อนนะคะ พลังงานของเพื่อนๆนะคะ ช่วงนี้เป็นยังไงบ้างนะคะ กองที่หนึ่งนะคะ เด็กถือดาบนะคะ The Chariot นะคะ The Emperor นะคะ สิบเหรียญนะคะ พลังงานของคุณกองที่หนึ่งนะคะ คุณ นะคะ ช่วงนี้อาจจะมีเกณฑ์การเดินทางนะคะ หรือนะคะ ติดต่อกับชาวต่างชาตินะคะ ในเรื่องของธุรกิจการเงินการงานนะคะ แล้วก็ช่วงนี้จะมีเรื่องบางสิ่งบางอย่างให้คุณหงุดหงิดใจเล็กน้อยนะคะ ไม่ได้มากมายนะคะ อ่า แล้วก็นะคะเพื่อนๆช่วงนี้ค่อนข้างที่จะนิ่งเนาะนะคะ ค่อนข้างที่จะนิ่งแล้วก็ไม่ค่อยแสดงออกเท่าไหร่นะคะ แล้วก็ หลายคนนะคะดิวอยู่กับใครบางคนต่างชาติแล้วคุณรู้สึกว่า คุณกับเขาจะเป็น ได้มากกว่านี้ไหมนะคะ จะพัฒนาสามารถพัฒนาคุณหวังที่จะพัฒนานะคะ กับคนคนหนึ่งนะคะ อาจจะเป็นคนไกล คนลัคนาราศีเมษนะคะ คุณหรือเขานะคะ มีคนธาตุดินกันพฤษภมังกรนะคะ ธาตุลมมิถุนตุลกุมนะคะ แล้วก็กรกฎนะคะ คุณอาจจะคิดถึงในเรื่องของการพัฒนาความสัมพันธ์กับคนคนหนึ่งไปถึงขั้นแบบเป็นครอบครัวด้วยกันนะคะ และก็คุณ หวังที่จะมีอนาคตมีเงินมีทองนะคะ หรือพลังงานช่วงนี้คุณดึงดูดนะคะ ทรัพย์สินเงินทองเข้ามานะคะ ในชีวิตคุณนะคะ เยอะแยะมากมายเลยทีเดียวนะคะ อ่ะมาดูต่อว่าเขาคิดยังไงกับคุณคะนะคะ Queen of Cup Tower King of Cup นะคะ เจ็ดดาบกลับหัวนะคะ ห้าเหรียญกลับหัวนะคะ ขอดู Tower หน่อยค่ะ สองดาบ ก็ดูเจ็ดดาบนะคะ ไนท์ถือถ้วยนะคะ ห้าเหรียญกลับหัวคืออะไรคะ สิบถ้วยนะคะ คนคนนี้นะคะถามว่าเขาคิดและรู้สึกกับคุณยังไงตอนนี้เขาคิดถึงคุณไหม คิดถึงคุณมาก ถ้าคุณกับเขาเคยแบบหยุดพูดคุยกันไปแล้วครั้งหนึ่งนะคะ เขาคิดถึงในเรื่องของการเดินทางมาหาคุณจบปัญหา ถ้าคุณกับเขามีปัญหากัน เขาอยากเดินทางมาเคลียร์นะคะ เคลียร์ปัญหากับคุณนะคะ เนี่ย เขาคิดถึงในเรื่องของการเดินทางเคลียร์ปัญหากับคุณนะคะ เขาอยากเป็นสิบเหรียญ อยากเป็นครอบครัวกับคุณนะคะ อ่า เพื่อนๆอาจจะมองไม่เห็นเนาะ ลืมดูมุมกล้องไปหน่อยนะคะ กองนี้นะคะ ถ้าคุณกับเขาเคยเลิกกันเนาะนะคะ เคยจบหรือว่าเคยแบบหยุดนะคะ นิ่งในความสัมพันธ์กันไปเฉยๆ เนี่ย เคยมีปัญหากันมันจบแล้วนะคะ เขาน่ะคิดถึงเรื่องของการสร้างครอบครัวนะคะ เขาไม่อยากจะหยุดนะคะ connection กับคุณนะคะ คิดถึงมากนะคะ มองถ้วยนี้ตลอดนะคะ คิดว่าคุณจะเป็นยังไงนะตอนนี้นะคะ เคยตัดสินใจไม่ได้ว่าจะเอายังไงกับคุณนะคะ เคยคิดถึงนิ่งอยู่ตั้งนานแล้วไม่ทำอะไรสักที ตอนนี้คิดได้ว่านะคะ จะต้องเดินทางมาหาคุณแล้วแหละนะคะ จะต้องมาพูดถึงการเป็นครอบครัวกับคุณแล้วแหละนะคะ กองนี้ อ่า มันจะมีการตัดสินใจเดินทางมาหานะคะ มาพูดนะคะ มาพูดมาคุยในเรื่องของ การที่จะนะคะ สานต่อสัมพันธ์กับคุณนะคะ จากที่เขาเคยตัดสินใจไม่ได้นะคะ อ่ะ เขาคิดยังไงอีกคะ กองนี้นะคะ ควีนถือดาบนะคะ เขารู้สึกว่าคุณโกรธเขานะคะ คุณงอนเขา แล้วก็เก็บตัวนะคะ ไม่ค่อยอยากจะพูดจะคุยกับเขาเท่าไหร่นะคะ ไม่อยากจะมีปฏิสัมพันธ์กับคุณเท่าไหร่นะคะ เขาคิดว่านะคะ สิ่งที่เขาทำได้ตอนนี้คือรอเวลานะคะ รอเวลาที่คุณกับเขาจะได้กลับมา พูดคุยนะคะ สานต่อความสัมพันธ์นะคะ แล้วก็เขาเคยคิดนะคะว่าคุณน่ะคงจะเนี่ย ไปจากเขาแล้วแหละนะคะ เด็กถือไม้นะคะ แล้วเขาก็รอจังหวะเวลานะคะ รอทรายจากคุณอยู่สัญญาณบางสิ่งบางอย่างนะคะ ที่จะให้คุณนะคะกับเขาได้กลับมาพูดคุยกันอีกครั้งหนึ่งรอเวลานะคะ อ่ะ แล้วมันจะเป็นยังไงคะ สี่เหรียญนะคะ สามเหรียญมันจะได้มีการมาพูดคุยกันจริงๆแหละนะคะ แล้วก็นะคะ ไพ่บอกว่านะคะ ถ้าคุณยังรักเขาอยู่นะคะ ให้นะคะ สู้เต็มที่นะคะ เพื่อความสัมพันธ์นี้นะคะ The Lover มานะคะ คุณกับเขานะคะ มีเกณฑ์ว่าจะได้มา สานต่อความสัมพันธ์เป็นครอบครัวกันอีกครั้งหนึ่งแหละนะคะ แต่นะคะ คุณกับเขาจะต้องไม่ทะเลาะกันนะคะ กองนี้นะคะ อดีตที่มันผ่านมาถ้ามันเคยแบบจบมันพังลงไปแล้วนะคะ เรื่องราวต่างๆก็ไม่ต้องมาเก็บมาใส่ใจอีกนะคะ คือมองไปข้างหน้ามองไปที่อนาคตร่วมกันนะคะ เพราะว่าเขาก็ยังหึงยังหวงคุณมากนะคะ เขาไม่ได้คิดถึงคุณอย่างเดียวนะ เขาหึงหวงคุณมาก เขาห่วงคุณมากนะคะ กองนี้นะคะ กลัวว่านะคะ คุณจะ ไปเปิดใจคุยคุยกับคนอื่นนะคะ อ่าคิดถึงมากนะคะกองนี้ถ้าเคยหยุดคุยกันไปถ้าเคยทะเลาะกันนะคะเขาคิดถึงคุณมากนะคะอยากเดินทางมาหาอยากขอพูดคุยกับคุณอีกครั้งหนึ่งนะคะ ก็ยังดีนะคะอ่ะขอดูสรุปหน่อย เจ็ดเหรียญควีนถือเหรียญนะคะ The Star นะคะแล้วก็หนึ่งเหรียญนะคะไพ่สี่ใบสุดท้ายนะคะ เขารักคุณมากบอกไว้เลยกองนี้นะคะเขารักคุณแล้วก็ คุณคือ คนโปรดของเขานะคะคือหนึ่งเดียวในใจเขาเลยนะคะเนี่ย คือหนึ่งเดียวในใจเขาเลยนะคะคิดถึงมากนะคะถ้าเคยแบบผ่านเรื่องราวที่แบบว่าบึ้งตึงใส่กันไม่คุยกันนะคะ ตอนนี้เขาตัดสินใจได้แล้วเขาเลือกคุณเขารักคุณนะคะเขาคิดถึงคุณมากนะคะแล้วเขาจะ take action เดินทางมาหาคุณมาพูดคุยกับคุณมาปรับความเข้าใจกับคุณแน่นอนนะคะกองที่สามนะคะ ก็จะเป็นพลังงานประมาณนี้ขอดูข้อความหน่อยเนาะนะคะ I want you to choose นะคะเขาอยากให้คุณเลือกนะคะ แล้วก็ this love scare me นะคะความรักครั้งนี้ก็ทำให้เขากลัวอยู่เหมือนกันนะนะคะแล้วก็เขาอยากจะมีนะคะค่ำคืนที่แสนโรแมนติกกับคุณนะคะแสนหวานนะคะคิดถึงเรื่องอย่างว่ากับคุณนะคะแล้วก็ My life started when I met you นะคะชีวิตเขาเริ่มต้นขึ้นเมื่อเขาได้เจอคุณนะคะแล้วก็ I want to get you drunk นะคะ <laughs> อยากจะพาคุณไปดื่มไปกินไปเที่ยวนะคะแล้วก็มาสองรอบเลยนะคะ I wanna get you drunk นะคะแล้วก็ you hurt me but it's okay I great นะคะพลังงานสามารถ กลับกันได้นะถ้าคุณไม่ได้ hurt เขาเขาก็ hurt คุณนะคะเราเลือกข้อความที่ตรงนะคะตรงกับเราที่สุดนะคะเลือกที่ใช่นะคะที่เกี่ยวข้องกับคุณนะคะ อ่าอันนี้ก็จะเป็นข้อความนะคะที่เขาอยากจะบอกคุณวันนี้เนาะนะคะอ่าโอเคนะคะขออนุญาต move on ไปต่อกับเพื่อนๆที่เลือกกองที่สองนะคะ wedding ring นะคะมาดูว่าเขาคิดถึงคุณไหมแล้วเขาจะทำยังไงต่อไปนะคะ คิดถึงคุณหรือเปล่านะคะ กองที่สองขออนุญาตนะคะ สับไพ่นิดนึงนะคะ ให้เป็นพลังงานของคนกองที่สองนะคะ กองที่สองเขาคิดถึงคุณหรือเปล่า เริ่มเลยนะคะกับเพื่อนๆที่เลือกกองที่สองเขาคิดและรู้สึกยังไงกับคุณเนาะตอนนี้คิดถึงกันบ้างหรือเปล่านะ เริ่มนะคะกองที่สองนะคะ The Star มาเลยนะคะ พลังงานของคุณตอนนี้เป็นยังไง The Star Chariot นะคะ Queen of Cup นะคะ สามไม้นะคะคุณเฝ้ารอใครบางคนอยู่เฝ้ารอการเดินทางมาหานะคะอาจจะเป็นพลังงานของตัวคุณหรือตัวเขาก็ได้นะคะพลังงานหลักนะคะ เฝ้ารอการที่จะได้เดินทางมาพบกันนะคะคุณกับเขาอาจจะอยู่ไกลกันนะคะอยู่ไกลกันแล้วก็แบบ ไม่ได้ เจอกันนานแล้วอยู่ห่างไกลกันมากนะคะเขาเฝ้ารอการที่จะได้ มาพบมาเจอกันกับคุณจริงๆนะกองนี้นะคะ แล้วก็ ถามว่าเขาคิดถึงคุณไหมคิดถึงคิดถึงมากนะคะกองนี้ คุณกับเขานะคะอาจจะเป็นคนที่แบบ เป็นคนมีชื่อเสียงนะคะมีคนติดตามเยอะนะคะคุณหรือเขามีคนติดตามเยอะแล้วก็ มีคนทำงานออนไลน์นะคะธาตุไฟเมษสิงห์ธนูนะคะกรกฎนะคะมิถุนนะคะธาตุน้ำมีนกรกฎพิจิกนะคะเป็นพลังงานหลักของตัวคุณและตัวเขาเนาะตอนนี้นะคะมาดูกันว่าเขาคิดยังไง กับคุณนะคะควีนถือเหรียญนะคะเจ็ดเหรียญ สี่ไม้อุ้ยเขารักคุณนะคะ The Justice นะคะเขาวางแผนขอคุณแต่งงาน <laughs> ถ้าจะออกมาขนาดนี้นะคะกองที่สอง Wedding Ring นะคะตรงกันเลยนะนะคะ แต่งงานนะคะแหวนแต่งงานมากับไพ่แต่งงานนะคะ Justice มากับสีไม้นะคะเขาคิดยังไงเขาคิดถึงขั้นแต่งงานกับคุณเลยกองนี้นะคะตอนนี้สิ่งที่เขาโฟกัสคือการเงินเขาจะพัฒนาการเงินยังไงให้ได้เงินเยอะๆนะคะให้ได้เงินไปเปย์คุณให้ได้เงินมา support คุณให้ได้เงินมีเงินมาจัดงานแต่งงานกับคุณ นะคะกองนี้ ดีมากๆเลยนะคะคิดถึงคุณคือหนึ่งเดียวของเขาด้วยนะคะและยังไงอีกนะคะ Knight ถือดาบอยากจะบุกมาเลย The Emperor คนกองนี้นะคะดิวอยู่คนต่างชาตินะคะเขาคิดมาดีแล้วนะคะแล้วก็จะบุกนะคะจะ take action แน่นอนนะคะ take action แน่นอนนะคะคนกองนี้เขารักคุณมากนะคะ รักมากแล้วก็จะ take action แน่นอนคือคิดมานานคิดมาดีแล้วคิดมาต่ำๆก็เก้าเดือนแล้ว <laughs> คิดนานมากนะคะอ่านะคะถึงเวลา take action แล้วนะคะ Knight ถือดาบบุกมาเลยบุกบุกตะลุยมาเลยจากที่นั่งนิ่งอยู่ตรงนี้นะคะเพราะว่าเขารักคุณล้นใจแล้วนะคะ King ถือถ้วยนะคะคนกองนี้รักคิดถึงมากนะคะคิดถึงจริงๆนะคะอ่านะคะขอดูบทสรุปหน่อยนะคะ The Magician นะคะเก้าถ้วยนะคะ Strength นะคะสี่เหรียญนะคะอ่านะคะคนคนนี้นะคะ ถามว่าจะ take action ยังไงเขาอาจจะชวนคุณออกเดทนะคะ อ่ะพูดคุยนะคะ สื่อสารกับคุณแทบไม่ต้องทำอะไรเลยคุณนะคะเขาทำเองหมดเขาจัดการหมดนะคะ The Magician เขาวางแผนมาดีแล้วนะคะต่อให้คุณจะแบบอีโก้สูงแค่ไหนนะคะเขาก็เอาคุณอยู่นะคะกองนี้นะคะเขาจะชวนคุณออกเดทเขาจะชวนคุณไป ทานข้าวนะคะแล้วก็พูดถึงนะคะ อนาคตร่วมกันนะคะมีเกณฑ์สำเร็จนะคะอย่างมากเลยเพราะว่าเขาจะ take action แล้วไงนะคะ Knight ถือดาบออกมาแล้วนะคะสี่ไม้ออกมาแล้วตั้งแต่แรกนะคะ เนี่ยเขาชวนคุณออกเดทแน่นอนนะคะเขาขอคุณแต่งงานในวันออกเดทแน่นอนนะคะกองนี้นะคะ wedding ring นะคะ คิดถึงมาก อยากจะขอคุณแต่งงานแล้วนะคะ กองนี้นะคะ สรุปได้ไม่ยากเลย ไม่มีแทบไม่มีไพ่เสียเลยกองที่สองนะคะ เป็นพลังงาน energy ที่ดี คุณกับเขาไม่เคยมี อะไรที่ ผิดใจกัน หรือว่าถ้าคุณมีผิดใจกัน คุณก็สามารถเคลียร์กันได้ภายจบนะคะ ในภายในหนึ่งวันนะคะ ปัญหาตัดจบได้ภายในหนึ่งวันเลยนะคะ ขอดูข้อความจากเขาหน่อยนะคะ Will you choose me นะคะ คุณจะเลือกเขาไหมนะคะ เขาเลือกคุณแล้วนะ You make me want to do bad thing นะคะ พลังงานข้อความก็จะมีหลากหลาย เราเลือกกับที่ตรงใจกับของเราที่สุดนะคะ แล้วก็ I just want you all the time เขาต้องการคุณตลอดเวลานะคะ แล้วก็ I imagine you naked นะคะ เขาจินตนาการว่าคุณน่ะโป๊นะคะ แล้วก็ do you even care นะคะ คุณเคยแคร์เขาบ้างไหมนะคะ อ่า นะคะ เพื่อนๆก็เลือกเอาข้อความที่ตรงกับสถานการณ์ของคุณที่สุดนะคะ กองที่สองเป็นพลังงานที่ดีมากนะคะ อ่ะ ขออนุญาต move on นะคะ ไปต่อกับเพื่อนๆที่เลือกกองที่สามเลยนะคะ มาเร็วเค็มเร็วมากนะคะ วันนี้นะคะ อ่านเร็วมากนะคะ <laughs> อ่ะนะคะ ขอดูนะคะ เพื่อนๆที่เลือกกองที่สามนะคะ มาดูว่านะคะ เขาคิดถึงคุณไหม แล้วเขาจะทำอะไรต่อไปในความสัมพันธ์นะคะ คิดถึงคุณหรือเปล่าเนาะ คุณกองที่สามนะคะ Engage Ring นะคะ แหวนมั่นนะคะ อ่า เริ่มเลยนะคะ กับเพื่อนๆที่เลือกกองที่สาม เขาคิดถึงคุณไหม พลังงานหลักคุณเป็นยังไง เด็กถือดาบเหรอนะคะ มีคนงอนกันเหรอกองนี้นะคะ มีคนเลิกกันไปแล้วนะคะ กองนี้ คุณกับเขาจบเลิกกันไปแล้ว เขางอนคุณงอนนะคะ คุณโสดตอนนี้นะคะ มีคนธาตุลมมิถุนตุลกุมธาตุดินกันพฤษภมังกรนะคะ กองที่สาม คุณมาถามคุณถึงคนที่จบกันไปแล้ว เลิกกันไปแล้วนะคะ อ่า มีระยะห่าง มีการจบ มีการเลิกลากันนะคะ มีการโกรธกันนะคะ แน่นอนตอนนี้คุณตั้งดาบ คุณตั้งกำแพง คุณไม่เอา คุณไม่เปิดใจยอมรับนะคะ อะไรก็แล้วแต่จากเขาแล้วนะคะ กองที่สามนะคะ อืม มีพลังงานของคนที่เลิกกันแล้วจริงๆนะคะ อ่ะ มาดูว่านะคะ เขาคิดและรู้สึกยังไงกับคุณในเมื่อคุณเลิกกันไปแล้ว ตอนนี้คุณโสดนะคะ คุณโสด สดสวยและรวยมากด้วย เก้าเหรียญนะคะ เขาคิดและรู้สึกยังไงกับคุณคะ ไพ่มันไม่ค่อยตรงเนาะ อืม ใครที่ดูพี่กับคาเราบ่อยๆจะรู้ว่าเลยว่า <laughs> แม่หมอไม่เคยจัดไพ่ตรงได้เลยนะคะอ่ะนะคะเขาคิดยังไง The Judgment เขาตัดคุณไม่ขาดนะคะ เขายังรักคุณอยู่เลยนะคะ แล้วเขาก็อีกใจหนึ่งเขาก็แบบ ยังงอนคุณอยู่ด้วยนะคะ เขาเสียดายคุณมาก คิดถึงเสียดายนะคะ ถึงคุณจะจบกันไปแล้วก็ตามนะคะ เขารู้สึกว่าเขาตัดคุณไม่ขาดนะคะ กองนี้ The Judgment เป็นไพ่ของต่างประเทศหรือการป่าวประกาศ การตัดกันไม่ขาด ความรักที่เป็นคู่เวรคู่กรรมก็ได้นะคะ แต่มันมีหนึ่งถ้วยมามองว่าไม่ใช่คู่เวรคู่กรรมนะคะ เขารักคุณจริงๆนะคะ ถึงเขาจะรู้ว่าคุณยังโกรธเขาอยู่ก็ตาม เขาก็ยังรู้สึกเสียดาย เสีย เสียใจ เสียดายคุณมาก คิดถึงมากนะคะ ก็แอบฝันถึงคุณทุกคืนเลยกองนี้นะคะ บางคืนเขาตื่นขึ้นมากลางดึก เพราะว่าเขาคิดถึงคุณนะคะ สะดุ้งตื่นขึ้นมานะคะ แล้วเขาก็แอบส่องแอบมองคุณตลอดเวลาด้วยนะคะ ในโลกออนไลน์ สื่อโซเชียล เขายังรักคุณอยู่สุดหัวใจนะคะ คุณกับเขาอยู่ห่างไกลกัน มีระยะทางนะคะ The Fool นะคะ The Lover นะคะ หนึ่งเหรียญนะคะ The Tower นะคะ เขายังรักคุณทั้งๆที่เขารู้ว่ามันจบลงแล้วนะคะ หรือเขาจะมีการติดต่อมาหาคุณนะคะ แบบปุบปับฉับพลันกระทันหันก็ได้กองนี้นะคะ ถึงรู้ว่ามันจะจบไปแล้ว แต่เขาก็ยังอยากจะไปต่อกับคุณนะคะ เขาจะทำยังไงอีกคะนะคะ สามถ้วยนะคะ เด็กถือถ้วย นะคะ หกไม้นะคะ ห้าเหรียญนะคะ เขาจะมีการติดต่อคุณผ่านเพื่อน จะมีการกลับมาง้อขอคืนดีคุณนะคะ ผ่านเพื่อนๆ ผ่านคนรู้จักของคุณนะคะ อ่า จะมีการ เดินทางมาหา นะคะ จะมีการง้อแน่ๆแหละนะคะ คนกองนี้นะคะ อืม เร็วๆนี้คุณอาจจะได้รับการติดต่อนะคะ จากเพื่อนเขา เพื่อนเขาเพื่อนคุณนะคะ ส่งข่าวมาให้คุณได้รู้ว่าเขาอยากง้อคุณนะคะ ขอดูสรุปนะคะ อ่ะ ขอดูสรุป สิบเหรียญนะคะ เออ เขารอจังหวะโอกาสเดินทางมาหา รอโอกาสที่จะได้เนี่ย เด็กถือ ไม้นะคะ ถ้าคุณเคยเดินจากเขาไปแล้ว เขารอโอกาสที่จะได้เดินทางมาหานะคะ มาเป็นสิบเหรียญกับคุณอีกครั้งหนึ่งนะคะ ถึงมันจะสิ้นหวังก็ตามแต่นะคะ อืม เขา เขามองว่าเขาหมดหวังในความสัมพันธ์นี้แล้วนะคะ แต่ในใจลึกๆเขามองว่าเขายังอยากจะกลับมาเป็นสิบเหรียญของคุณ แล้วเขาเฝ้ารอการเดินทางมาพบเจอกันกับคุณอีกครั้งหนึ่งนะคะ ถ้าคุณมีการเดิน จะมีการเดินทางมาเจอกัน เดินทางไปที่ไหนสักแห่ง เขาก็คาดหวังว่าเขาจะได้เจอคุณณที่ตรงนั้น นะคะ กองนี้ น่าสงสารมากเลยกองที่สามนะคะ อ่ะ ขอดูข้อความหน่อยนะคะ Let me have you นะคะ เขาอยากจะมีคุณนะคะ แล้วก็นะคะเขาคิดถึงเรื่องอย่างว่ากับคุณด้วยนะคะ แล้วก็ listen to your heart นะคะ เขาอยากให้คุณฟังเสียงหัวใจของคุณนะคะ เขาอยากรู้ว่าคุณต้องการอะไรนะคะ แล้วก็ถ้าเขาขอให้คุณอยู่ คุณจะยังอยู่ไหมนะคะ If I ask you to stay, would you leave นะคะ แล้วก็ I am addicted to you นะคะ เขาแบบเสพติดคลั่งไคล้หลงไหลคุณมากนะคะอ่ะมาสองครั้งนะคะ I am addicted to you นะคะอ่ะมาอีกแล้วนะคะ คนคนนี้เนี่ยคลั่งรักคุณมากนะคะ I meant what I said นะคะ เขาบอกว่าเขาหมายถึงสิ่งที่เขาพูดจริง ๆ สิ่งที่เขาพูดคือเขาพูดความจริงนะคะ ที่แม่หมอกล่าวมาทั้งหมดนะคะ ถึงมันดูจะสิ้นหวังนะคะ แต่เขาก็ยังมีหวังในใจลึกๆอยู่นะคะ กองนี้ที่จะได้กลับมาคืนดีกับคุณนะคะ เพราะว่าเขาคลั่งไคล้คุณมากนะคะ โอเคนะคะ อันนี้ก็เป็นพลังงาน random อ่าไม่ใช่ pick a card วันนี้ค่ะ สวัสดีค่ะ